มาคือเก่าจ้า บ่ได้ไปวัด มาขายของก่อนวันนี้เอาเงินก่อน
เขาเรียกปลายอ
เถ่าแม่แล้วว่าเขาไม่ป่ามันขายเป็นยวงจักบาทแล้วเถ่าแม่
ละห้าสิบจ้า
นี่ว่ายวงละห้าสิบ ปลาย้อนน้ำโขง เบิ่งภาษีขออุ้ย อันนี้แม่ค้าคือผู้ซื้อ
ผู้ซื้อจ้าแต่เซียนแกต้อ แม่เป็นเซียนแกต้อ
แม่นบ่แม่
จ้า
วันนี้ผมอยู่ตลาด บ้านนาดครับบ้านนาดตำบลบ้านกลางอำเภอเมืองจังหวัดนครพนม ตลาดนัดไทยลาว โอ้ยคนคือหลายแท้
ภาคป่าภาคของกินเมื่อนี่นะ
เท่าใดหอดไข่มดแดง
เอาลูกละ
ปลาแร่ปลาเอือบ
นี่เด้มีตัวนี้เลยนี่ ป้าจันดูเซ็ตบ่เดียวนี้
อ้าวมีหอยแมงกุจีทั้งนั้นบัดนี้ ดอกดิน เข้าไอ้ดอกดินครับ <laughs> ดอกดินดอกดิน
ค่ะ
เขาจะเอาเป็น
ไหมนะ
มาใส่เข่า
มาลูกมา
จิโปมจิลอ ร้อยตัวร้อยห้าสิบบาท จิโปมจิลอ อันนี้เจ้าได้มาอีกแล้วเท่าใดก็มื้อนี้
อันนี้ตัวละห้าสิบบาท
ของดีนี่ ตัวละห้าสิบบาทของดีเด้นี่ คือหาเก่งเนี่ยคือได้มาอีก
ได้มาดุนแล้ว
บ่ ว่าน
มาขายหลายเทื่อแล้วเจ้าเขาบ่ได้มาทางนี้
ว่านไอ้ ว่านหยังเกาะว่านจักจั่น
ว่าจักรจันทร์
ของดีเด้นี่
จักบาทอันน้อยๆนี่
แมงแก่แมงหน่อไม้แมงคาม
ฮะ
สิบบาทเอารถน่ะ
สุดยอดบรรยากาศตลาดอาหารป่าไทยลาว บ้านนาดนครพนมครับ มะขามป้อม หมากสมมอ ไข่ผำเบาะ สาวน้อยนั่งขายอยู่นี่ เดี๋ยวเขารอมังกรพี่น้อง เปิดถุงเท่าไหร่น้อยใหญ่ๆเนี่ย
ห้าสิบบาท
ห้าสิบ ไม่แปลก
เกี่ยวกับแป้งของน้ำไอ้น้อยพุ่น เอาให้ไอ้น้อย
กินกับปูแดงบ่แม่
จ้ะ หมดเฮือนสิบ่น่า โอ้อันนี้บูฮู้ได้นี่
เราขายจังใดมื้อนี้
อันนี้โลละร้อยค่ะ
โลละหนึ่งร้อยบาทอุ้ยปูแดง
จ้า
ยามนี่กินตัวแม่มันแซ่บพี่น้อง มันก็สิเริ่มไข่เล็กๆน้อยๆโลละร้อยครับปูแดงมื้อนี้ โอ้โห บรรยากาศตลาดนัดไทยลาวบ้านนาดครับ คึกคักมือออกพรรษา ออกพรรษาลาพระเจ้า หลายๆนี่เต็มกระสอบนี่มันไม่แปลกหรือว่าไม่ไม่ไต้ไม่ไต้ไม่แปลกเขาเจ้าเอิ้น กระติบเข่างามๆ อุ้ย มาเด้อมาซื้อเอาอันนี้ขึ้นว่างลงไตนี่
มันล่นบ่ มันหล่นนะ
มันมันหล่นให้มันโดดลง <laughs> นี่เห็ดตะหักแต่เท่าไหร่เนาะนี่ ร้อยหนึ่ง แถมแถมมันด่างเขียวบ่ เออ จิโปมมันหลายเลยครับขั้นเบิดฝนละหลายโหลดจิโปม
โอ้มันบ่มีผลเด้มันได้
อืม
หลาย
คือคักขนาดบาดนี่ คนหลายเขาเจ้ามาตะวัดละเด้ ออกมาแต่วัดแล้วมารอตลาดได้วะนี่โอ้ย พ่อคนหลังพ่อคนหลัง <laughs> มาแต่วัดแล้ววะ
มาแล้ว
บ่บ่ไปอีกบ่
โอ้ย
บ่บ่ไปเล่นวัดพระธาตุบ่
อันบ่ได้ไปมามาหาเขามาบ่
เขาก็มา
โอ
เขาก็มาห้อดบ่สิแวะพุ่นอยู่สิลงพุ่นอยู่
คุณโอ๊คบ่ไปไปไสไปนคร
แม่น บ่ไปบ่
อืมไปมาแล้วไปรู้
บ่ไปเล่นบ่ ไปมาล่ะ บ่มื้อนี้เพิ่นมีอันเพิ่นสิเพิ่นสิล่ำมันนะ
งานใด แม่แม่นแม่นอยู่ครับ
เพิ่นล่ำ
งานใดมัน
เมื่อแล้วบ่นี่
ก็นั่งแล้วครับ มากับไผนี่
นี่เด้มื้อนี้มานี่เด้เด็กหน่อยสวัสดีจ้านะลูกสวัสดีจ้าหน่อยเออ
สวัสดีสวัสดีครับน้า พี่สัญญาบ่ได้มา
บ่ได้มาผมมาพาเด็กหน่อยมาไหว้พระ
โอ้
ครับ
นะครับขอถ่ายรูปนำเนี่ย
สี่แยกชาแนล
นะครับสวัสดีครับเด้อ พี่น้อง
ฝากส่องอายแล้วนำผู้ได้อยากเบิ่งตลาดไทยลาวหลายๆกับไปเบิ่งเล่าอ่ะล่ะ มาคือเก่าจ้า บ่ได้ไปวัด มาขายของก่อนวันนี้เอาเงินก่อน ไปเรียนทานพระนมน้ำอายบ่ เอาเขาเจ้ามีมีลำออกพรรษาด้วยบ่เนี่ย
ไปแล้วไปมือมือวันที่
ไปมาแล้ว
ไปเอาล่ะ
มื้อนี้ปูแดงเขาขายเท่าไหร่ ร้อยห้าสิบ
นี่ไงปูแดงเธอ
ปูแดงครับปูแดงแท้อีหลีนี่แหละ <laughs>
มันมันล่ะ เอา
มันมันมันละบ่ยามนี่ มันไข่ละบ่มันไข่ละบ่ครับ มันไข่ละบ่ล่ะ ขันมันไข่เขากินตัวแม่ขันยามบ่ทันไข่เขากินตัวผู้มัน งามน้อยๆอะแม่งามน้อยๆอันนี้นี่นี่แม่นี่บ่แม่ นี่ก็แม่นี่ เบิ่งท้องมันนั่นบ่
ตัวผู้เลยมัน
ตัวผู้มันยามนี่นะมันบ่ทันไข่
ตัวแม่เลยกำลังแล้ว
เห็นบ่ ผมก็ว่ามันแซ่บเบิดสุดแบบหั่นล่ะเอาไปหนึ่งหนึ่งอืม น้ำจิ้มซี food อุ้ยปลาเนื้ออ่อนบ่นี่ ปลาหยังหั่นปลานางบ่หั่นน่ะอู้ คือคักขนาด ผิดขาดผิดขาดมื้อนี้เฮานึกว่า นึกว่าสิบ่มีคนปานใด สาวตุ่มคำเราออกพรรษาล่ะ สบายดี ออกพรรษาเราไปหาหน่อไม้หน่อหยังเขาเห็นหน่อไร่บ่หน่อไม้ไร่หน่อไม้ไร่แต่ไม่ขาบ่ไร่
สวย
งามงามงามวิลิคนหลังคนหลังขายบักหอยคือเก่าขายบักหอยขายหน่อไม้ขายปลาแห้งมื้อนี้ได้แล้วเอาแต่เล่าสิได้มาเรารู้อ๊าดแถมหอดแม่มัน
สองเอาเลยเนาะแม่
สวัสดีครับ
มันมันจ่ายหน่อยเดียวมันก็เธอตัด ตัดมันแต่ตัวนั้นเลย เหลือมึงขายให้เราเท่าไหร่สี่ร้อยบ่
เจ๊ต๋อม
เท่าใดหั่นเท่าใดน้ำเจ้า
สองแปดสิบสี่ร้อยแปดสิบ
สี่ร้อยแปดสิบหั่งละสี่ร้อยแปดสิบมันสิเบิดยามแล้วบ่แม่ใกล้แล้วเนาะใกล้สิเบิดยามแล้วเด้
ปลายเด้
โอ้เรากินเป็นอยู่แล้วนี่พ่อใหญ่มาเมื่อนี้อาหารตามฤดูกาลครับช่วงปลายฝนต้นหนาวปลายฝนต้นหนาวเข้าสู่เดือนตุลาคมแล้วพี่น้องบุ้ยบินว่นบินว่นในวันนี้ต่อไหมมีหอดแม่มันเด้อแม่เอ้ยเออมีหอดแม่มันพุ่นน่ะบินอยู่บาทนี่นี่ล่ะเพิ่นจังว่าของแท้เข้าเดือนตุลาครับมันจะเริ่มเริ่มไปแล้ววันนี้เริ่มหายากเนี่ยแล้วบาทนี่น้าแม่เนาะเอ้ยหลายคัก <laughs> ไปแล้วเด้อคะแนวนี่แมงแคงข้าวสารกับปูแดงอุ้ยแม่ข่อยแล้วซื้อกับปูแดง
เอาตัวเป็นนะนะ
มันบ่ทันได้ไข่ปานใดกะแซ่บเบิดแต่ละทั้งกับปูผู้กับปูแม่ครับกับปูแดงมันเป็นกับปูที่แซ่บแล้วก็หายากแหน่จักหน้อยนึงน้ำเพิงขวดจักบาทเนาะอืมแล้วก็กำลังขายบักพริกสองร้อยห้าสิบบาทเออคนหลายแฮงสุดยอดบรรยากาศอดีอร่อยเว้ยแม่ค้าก็สิเป็นสีบางๆตาแต่ก็ยังหลายอยู่อาหารนี่หลายคือเก่าครับแต่ว่าแต่ละคนได้มาหลายลูกต่อจิรอจิโปมหน่อไม้นอนไรอะนะปอกใหม่ๆสดๆจานจักบาทเนาะ
จ้าสาวบาทจ้า
สาวบาทหน่อไม้ยามนี่มันแกงแซ่บ ออนซ่อนต่อออนซ่อนปลาหลด ปุ้ยลาบสาบอยู่บ่เนี่ย
เลขห้าสิบใหญ่
แดดเริ่มออกละกบหน้าบ่นี่ เออแล้วว่าหักขาแล้วล่ะ กบหน้ากบหน้ากบหน้าปลาน้ำโขงกับปูแดง ผู้สาวเราได้กับปูแดงมาขายได้หมดเลย ปลาอะไรเนาะนี่
ปลาแม่น้ำโขงปลาขาว
ปลาขาวบ่นี่
แม่
ย่ามนี่ปลาหลายเด้เนาะ มันขึ้นบ่ค่อยมีแล้วบ่ <laughs> คันว่าออกพรรษามาคือมีแต่แนวอันอันนี้แท้เนาะบัดนี้มีแต่แนวแซ่บเด้อพี่น้องมันสิมันเด้บัดนี้ยามเกี่ยวข้าวอัน
เขาเรียกปลายอ
เฒ่าแม่แล้วว่าเขาไม่ปลามันขายเป็นยวงจักบาทแล้วเฒ่าแม่
ยังละห้าสิบจ้า
นี่ว่ายวงละห้าสิบ
ค่ะ
ปลาย้อนน้ำโขง
แม่น
ปื๊ดติโถ
อันนี้ใต้ดินก็มี
นี่หยังละใต้ดินกุจี <laughs> สำนวนอีกแล้ว ห้าสิบบาทปลาย้อนครับ อ่ะเฮารอบังก่อนจักหน่อย ผมกับพ่อได้กับแม่เล่ามื้อนี้
โอ้เนาะพอตะเดียว
<laughs> ครับ รอน้ำกันนี่แหละแม่
จ้า
ปูแดง พวงบ่นี่พวงจักบาทเนาะนี่
พวงละพวงละห้าสิบ
ห้าสิบบ่
จ้า
ห้าสิบบาท
แต่ก็ไปต้มใส่ไข่
มันเป็นยาระบายครับเล็กๆน้อยๆยาระบายหายากก็ได้นี่ ถ้าต้นแซบนี่ก็แซบอีหลี ดองก็ได้กินกับป่นกับแจ่ว
ตาเพิ่นก็
โอ้ยอันนี้แล้วก็เอา
อืม
แถมหอดแม่มันน่ะ
จ้า
มันเริ่มแก่แล้วเนาะแม่เนาะ
แม่น
จักหน่อยก็เบิดยามมันแล้วเนาะ เริ่มสิหายากจักหน่อยครับช่วงนี้ก็แม่มันหลายมันจะดำๆนี่คือแม่มันเบิดเด้
ตัวนี้นางมัน
นางมัน แกะเอา ขายเป็นจานก็มีแกะแล้วก็มี
เคาะไปเซมันนี่
เบิ่งภาษีขออุ้ย
อ่า
อันนี้แม่ค้าคือผู้ซื้อ
ผู้ซื้อจ้าแต่เซียนแก
<laughs>
แม่ค้าแม่ค้าแม่ค้าสมัครเล่น
ต้อ แม่เป็นเซียนแกต้อ
แม่นบ่แม่
จ้า
อุ้ยงามเนาะแม่นางมันเนาะ
จ้านางนี่แหละมันสวย
ครับ
ไปครั้งแรกเลยนี่
บอกไม่ได้แกะอยู่เลยดอก
เอาบักลังเอาไปให้เจ้าแก
เออ
อุ้ยงามงามงาม แม่ซื้อเบิดห้างมันนี่บ่
บ่จ้า
ว่าแกเอา
แกเอา
แถมแม่มันนำ งามๆเลยมันแก่เรียบร้อยแล้ว บู ขีดละห้าสิบบาท ผักพื้นบ้านอาหารพื้นบ้านหลายขนาดเลย ปลาแห้งกบแห้งย่ามที่ประเทศกบแห้งกันละตัวนี่
แห้ง
กบผู้เขียดทำไม
กบก็มีเขียดก็มี
เขียดบนแนวนี้
แม่นตัวใหญ่นี่กบ
เทื่องกบเทื่องเขียดย่ามนี่เพิ่นเริ่มเฮ็ดกันแล้วครับ ไก่สิไก่สิเกี่ยวเข่านี่นะคือเกี่ยวแล้วบุล่ะ ใกล้แล้วเนาะ เครือเท่าไหร่ก่อนกล้วยตานีฮะ เครือละสองร้อย สองร้อยบาทกล้วยตานี ย่ามถือกย่ามแพงครับ ย่ามถือเพิ่นก็ขายถือกย่ามแพงเพิ่นก็ขายแพง ดอกดิน มันคืออะไรมันคือแมง แมงคาม ตัวละจักบาท ตัวละสองบาท มันอยู่น้ำต้นแก่ต้นหยังเนาะต้นกอไผ่ เพื่อสิหาได้มือมุนเบิด <laughs> มันเกาะ มันเกาะมือ เบิ่งน้ำโขงมานี่ป๊าดที่ทั่วมาแล้วผลลำหนึ่ง น้ำขึ้นอยู่แล้วรอบที่ รอบที่เท่าไหร่บุ
น้อยถึงมาแล้ว
ในหยังมาเนาะนี่เครื่องจักสานเต็มลำเรือเลย ฝาบ้านบ่นี่พี่น้อง เป็นฝาคือเป็นนั่น แนวสารกระดงบ่ ขึ้นง่ายขนาดบ่นี่ มันขึ้นเมื่อใดพ่อน้ำเนี่ย
โอ้เมื่อกี้นี่มันรอดมาได้นี่บางสามสี่มือหลังฮะว่าเขาปล่อยเขาปล่อยเคลื่อนนะ
แม่นบ่ สมพอว่างันท่วมเบิด โอ้ย
ว่ามันระบ่แห้งเออนั่นละมะ เราเช้า เพราะว่ามันสิบ่แห้งท่านไหน
ครับ
มันนี่มันลด
เป็นแต่เบิดหรือบ่เป็นแต่ท่วมอีกบ่
ตอนเช้ามันไหลเข้ามันบ่
ครับ
มันหล้นเมื่อตอนนี้ตอนบ่ายมันไหลลุดๆขึ้น
โอ้
เขาว่าเขาปล่อยเคลื่อน เราปล่อยเคลื่อน
ลาวปล่อยเขื่อน เต็มท่าด่านว่ะนี่มันถาเมื่อบ่นี่ ถาเมื่อ เจ้ามาแต่บ้านใดผู้สาว
เป้งนี่แหละ
บักหยังเกาะ
ปักเป้ง
บักเป้งเกี่ยวเข่าหรือบ่ทางบ้านเจ้า เกี่ยวเข่าหรือบ่บ่ทันได้เกี่ยว น้ำท่วม น้ำไปท่วม <laughs> อยู่ไสก็ท่วมเบิด ปีนี้ ปีนี้น้ำดีขนาดเลย เป็นถาเมื่อ คึกคักอยู่เด้อ คนหลายอยู่เด้อเห็นว่าก็ได้ อ่อนซ่อนแต่ต่อกับจิโป่มนี่แหละนี่
เอาปะจ้าสดๆเลยนะ
เข้าเจ้าเฮาก็สิออกมาแต่วัดเข้าเจ้าก็สิมาเลาะสวยๆจักหน่อยครับมื้อนี้ เอาเพิ่นไปวัดเด้มื้อนี้ อยู่วัดเต็มแล้วออกมาบางหันรถเกือบออกบ่ได้ คนเริ่มหลายไปเรื่อยบัดนี้ ไปง่ายมาง่ายจักหน่อย เนาะผู้บ่าวเมื่อบ้านใดนี่
บ้านเอาเหนือ
บ่เกี่ยวข้าวเป็นอยู่บ่ บ่เป็น <laughs> เด็กน้อยรุ่นนี้เกี่ยวข้าวบ่เป็น ผมถามเบิ่งว่าอีหยังตัวนี้มันแม่น สิแม่นฝาคือสิบ่แม่นดอกไปสิเป็นพวกกระด้ง จักอย่าง
มีแกลงหลังมือ รู้มีอย่างเป็นแต่ซื้อ
ลุยเป็นลุย เฮาก็มาเด้นี่ คือสิเมื่อแล้วบ่เตรียมกระตาแล้วเรา ปาดคน น้องงัวคือน้องควาย น้องงัวคือน้องควาย น้องควายอุ้ยหากินยากกันนี่ ขายจังไดน่ะนี่ สี่ร้อย นั่นแม่เราเอาล่ะเห็นบ่ผู้เพิ่นเคยกิน
ผู้เฒ่า
เอ้ยเรายิ้มเลยเราซื้อได้แล้วยิ้ม
เทมักกะสาคือบ่มีหลาย
แม่สแม่มันก็มีแต่มักกะสามันเบิดละค่ะ
โอ้
เราบ่มีน้ำได้ฮะเรามีแต่ตอนได้นั่น
ต้นบ่ได้เอาน้ำมัน
ยายเรา
<laughs> นี่นี่เขาเอิ้นหยังจังซี่ แนวสารกระด้งบ่นี่
โลสี่ร้อยจ้า
โลละสี่ร้อย
กินยายกิน
แล้วค่ะนักกะโลกิโลสองขีดเลยค่ะ
มันเป็นควายหรืองัว
น้องควายแล้ววะ หากินยากบ้านผมบ่ค่อยมีควายล่ะมีแต่งัว เก่าลัด
หายากเลยนี่ มันบ่ได้มียังสามประคันได้หายากเลยใช่ไหม
มักอีหยังมัก ลูกไหนเนี่ยบ่นี่ น่าสิแม่นนะ
เอายังแม่ ซาบ้า ลม เอาวันนั้นห้าสิบนะ
อันนี้เขาเอิ้นหยังแม่จิรอบ่
จิโกงค่ะ
จิโกง
จิโปม
จิโปม
อันอันเขาเลี้ยงอันนี้ฮะ
ครับมันเอิ้นบ่คือกันเด้จังว่าถาม ลบไปลบมามื้อนี้พี่น้องจักสิกินหยัง คุณน่ะจิบข้าวแล้วก็ได้ ถุงละห้าสิบได้บางรายเลยครับ
กิโลกิโล
เออกุจีเนาะ
ใส่ถุงนะ จุจี้น้ำตาย
กุจี
นี่จุจี้มันน้ำตาย อันนี้สามสิบอันนี้ถ้วยละเก้าจ้า กิโลเด้อจ้าร้อยตัวร้อยห้าสิบบาท
หลายคักมานี่ กุจีก็เริ่มมีละ
พี่เบิ้งนี่สิเอาหลายอยู่ยายมาเอามือมือสิบ่เฮ็ด
โอ้บทบทได้อันอย่างมีแต่ว่า
เบิ่งเอาถุงเบิ้งถุงล่างด้วยน่ะ
ป่าไม่ไหม้คุณถงคืออะไรเราแต่ว่าน้ำแข็งมัน
อ่าเอาตัวนั้นแหละ
มันคือปลาอีหยัง
ละลายแล้ว
ปลากระแตบ
ปลา
ปลากระแตบ
เพิ่นว่า
ปลากระแตบ
จ้ะ
เอาไปตากนะ
เอาไปตากเอาไปมกก็ได้จ้ะ
โอ้ ปลากระแตบปลาน้ำโขงตัวนี้
แม่นจ้ะ
ปลาน้ำของ
หมกอร่อย
มุกอร่อยป่ะแม่ มุกอร่อยแล้ววะ ทิปเขางามๆ เครื่องจักสานหลายๆ มื้อนี้เครื่องจักสานหลายครับ รู้สึกว่าแม่ค้าสิบ่หลายซ้ำคนมาซื้อเด้อมื้อนี้ <laughs> โพดโพครับคนหลายดีเขาเจ้ามาแต่วัดเขาเจ้าก็แห่งมาเรื่อยๆน้ำขึ้นสูงแฮง อือหือ หวดหน่อยก็มี น้อยๆมันหนึ่งในอีหลีบ่นี่ หนึ่งอีหลีเลยวะ เบิ่งเรือวันนี้แล่นว่ามันแล่นอยู่ฝั่งเลยมันขึ้นสูงแห้งครับ หาแนวกินกันพี่น้องโอ้ยจนได้รอคิวลูกชิ้นปิ้ง คิวยาวอยู่บ่ คิวยาวอยู่บ่
อ่าเด้อันนี้เสือเพิ่นบ่ได้เอาเพิ่นท่าเอานี่นะ
บ่เอาผมเอาตัวนี้
โอ้เออเอาจากไหมคะ
เอาเบิร์ดหัน ก็เป็นคิวยาว
เออเพิ่นท่าเอานี่ละ
เอาแต่ลูกชิ้นเด้อแม่
อันแบบอันหมูได้อันนี้
ครับ เอาแต่ลูกชิ้นต้นอันนั้น
เอาเมื่อได้บ่คะ
ฮอทดอกบ่เอานะ
จ้าตัด
ป๊าดมันนี่ต่อบิน คือขายดีแต่คือเอามาหน่อยได้ไหมค่ะ
สิบบาทอืม
เบิดแล้วแล้ววะ
ยังได้ยังได้
ไข่มดแดงเขาอยากได้อยู่แต่ว่า มันยังเป็นไข่ฝากอยู่
ขอบคุณนะคะ
ครับ
พี่เราเอาเงินทอนได้ปะ
ไข่มดแดงจานเท่าไหร่ เอาไปคั่วก่อนนะ
ถุงละสิบบาทจ้ะ อันนี้ซาวอันนี้
ปลากระแตบ ซื้อไข่มดแดงกับน้องเราก่อน ใส่แกงหน่อไม้ก็ได้เนาะ ได้เบิด
ตอนทำผู้บ่าวอันเก็บเครื่องอันนี้ ซื้อแม่จุจี้ซอยเลยไอ้
สนใจอันนี้แล้วนี่นะนี่
จิโร่เฮ้ยมาจักรจันทร์
บ่อันของดีเจ้านี่
เอาแล้วแม่สิรถเนี่ยนี่
ซื้อหยังซอย
เอารถสิรถซอย
ไข่มดแดงก็ซื้อแล้ว อยากได้อยู่
เมื่อเช้านี้เขาเอาจูจี้งามๆมาเราพอมาถ่าย
สิซื้อหยังซอยวะหาแนวซื้อซอยอยู่
อยากได้ว่าจักรจันทร์ก็เลือกเอาสิรุดให้
กูจี้เจ้าจักบาทก่อนนี่ กูจี้ของเจ้าบ่
แม่น
จักบาท
เก้าบาท
กูจี้ซาวบาท
สามจานห้าสิบ
เอาบักบกซาวบาทกูจี้ซาวบาท
เจ้าโทษ
เอาเอาแนวมันบ่บูดบ่เน่าเลยนะ
โอ้มันจะได้กินโดดเนาะ
บ่เพิ่นสิไปไกล
กิโลเดี๋ยวสาธุเอา
พูนมาแต่ทางพุ่นไกลๆพุ่นเด้
เอากิโลซอยแม่นี่ดู
จิรอบ่ฮอดบ้านคักๆ
กิโล เต้นดึบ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 
สองร้อยกิโลพุ่นเด้บ้านผม อุบลราชธานีพุ่นเด้
โอ้มันไก่ไม่ความเราเลย
เมื่อวานนี้มาแต่ลาวใต้พุ่นเด้เมื่อวานช่องแต่อู่
จะพอเราจะบอกเมื่อมันไก่
มันไกลมันไกล
ไปอยู่
แมนเอาแต่แนวบ่บูดบ่เน่า
กบกับไปเน่าเด้อ
<laughs> เอาไปเลี้ยงเอาเนาะ เครื่องจักสานหลายๆ ข้าวต้มขนมข้าวโพด คนหลายอีหลีเห็นบ่เขาเจ้ามาแต่วัดล่ะ
บ่ได้ปล่อย
อันเท่าไหร่อ้าย
อันละสิบบาทครับ
เอาอันนึงได้บ่
ได้ครับ
อันไหนก็ได้เอามาโลดเพิ่นสิกินโลดนี่
อันนี้
ฮ้อนบ่
ฮอนอยู่ครับเออจับ
จับได้บ่
คนโคนนี่ก็ได้
นี่บ่เออโอเค นี่ อุ่นๆพอดี นี่ผู้ใดอยากได้เครื่องจักสานมานี่เลยครับเพิ่น ติบเข่างามๆไม่ค่าบ่เพิ่นเอิ้น
ข้าวสวยๆแบบธรรมชาติ ข้าคือตัวนี้จ้ะ
นี่บ่
จ้ะข้าคือตัวนี้
เห็นเพิ่นถามมาหลายเพิ่นว่าไม่ค่าเพิ่นว่ามันดีกว่าไม้ไผ่บ่เฮ็ดจังได๋ มอดบ่จ๋อบ่แม่
บ่บ่เจาะจ้ะใช้ดีข้าวไม่ติด ข้าวไม่แห้ง
อืม
จ้ะ
งามผู้ใดอยากได้เครื่องจักสานมานี่โลดเด้อตลาด ตลาดบ้านนาดนี่นะ
นี่เป็นไม้ไหล
มันคือหยังอันนี้น่ะ
ต้นไหลจ้ะ
ต้นไหลอู้คืองามแท้
ข้าวต้นไหล
สามร้อยห้าสิบบาทป๊าดติโธ
ข้าวต้นไหล
บ้านนาดบ้านนาดลงอยู่นี่ซุมื้อบ่ยามบ้านนาดนี่แม่
จ้า
ทุกวันอังคาร มาซื้อเอาโลด ให้ส่งให้ผมบ่มีเวลาส่งก็เลยบ่ได้ซื้อไปส่งให้เพิ่นเบิ่งกระตางามๆพุ่นน่ะใบเท่าไหร่ล่ะครับพ่อนี่
อันนี้ร้อยเดียว
ร้อยเดียวเครื่องจักสานหลายๆ
ท่าอุเทนในเด้อวันท่าอุเทน
ถ้าอุเทนผมก็ไปอยู่จะลงอยู่บนไหน
วันพฤหัสธาตุพนมก็ไปด้วย
หาพนมก็ไป
แม่นต้องไปทุกตลาดตลาดนั่นแหละ
ครับ
ครับผม
พ่อได้หมานอยู่เนาะพ่อเนาะเอามาเสือนะอีพ่อนี่แหละขอบคุณครับเพิ่นกำลังมากับมีมาแต่วัดแต่ว่าพี่น้องมื้อนี้วันออกพรรษา ออกพรรษาลาพระเจ้า ออกไปจากนี่ผมก็สิเข้าไปวัดพระธาตุพนมครับ ไปไหว้พระธาตุมื้อนี้เพิ่นมีงานมีกิจกรรมอหย่างเดียวเข้าไปเบิ่งนำกัน ไปละน้ำขึ้นสูงสูงมื้อนี้